สวัสดีจ้า พี่น้องป้องไปญาติสนิทมิตรสหาย ท่านผู้ชมที่น่ารักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเลยจ้ะเด้อตอนนี้อยู่กับช่องยายแมวปากแดงเหมือนเดิมเลยจ้ะพี่น้อง คือไม่มีอะไรมากพี่น้องเมื่อวานนี้น่ะยายแมวไปทะเล Bamboo Beach ใช่ไหมแล้วไม่ได้ถ่ายภาพกลางคืนวันนี้เขาจะ มีลำกระบี่กระบองเด้อพี่น้องนะ <laughs> ก็เลยจะไปเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนมาให้พี่น้องได้รับชมกันเลยจ้า อย่าลืมตามยายแมวไปรับชมกันเด้อ ตามยายแมวไปกันจ้า เพื่อนสาวค่ะ เจ๊ป้อม
ขับรถขับรถ
<laughs> โชเฟอร์ประจำตำแหน่งค่ะรุ่นพี่เจแนลค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีจ้า
เพื่อนยายแมวจ้ะเพื่อนยายแมว วันนี้ประมาณเที่ยงแล้วเนาะ รถก็ยังติดอยู่เด้อพี่น้องพัทยาเด้อจ้า พัทยาไม่มีเวลาหลับเลยเด้อพี่น้อง 24 ชั่วโมงเลยเด้อ 24 hour เดี๋ยวเราว่าจะแวะตลาดลานโพก่อนพี่น้องไปหาซื้ออะไร ไปดูไปชมก่อนไปชมตลาดก่อนไปชม
ใช่ เราจะได้ถ่าย
beach เด้อวันเนี้ยเราจะได้ถ่ายให้ดูว่าคนพัทยาเข้ามาเที่ยวเมืองพัทยาก็จะแวะซื้ออาหารทะเลกันที่นี่แหละพี่น้องไปปิ้งย่างกันเด้อพี่น้องเด้อ ยังไงยายแมว
ซีฟู้ดมาร์เก็ต
seafood
ไม่ใช่ไม่ใช่
seafood market ของเมืองพัทยา
ไม่ใช่ fish market นะจ๊ะแต่เป็น
seafood market เขาเรียกว่าตลาดลานโพใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย
เห็นไหมตลาด
โพสต์ไปที่ป้ายนั่นแหละ
เนี่ยตลาดลานโพ
ตลาดลานโพ
น้องนาเกลือตลาดลานโพจ้า
ตลาดซีฟู้ด
มาถึงตลาดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายแมวจะถ่ายบรรยากาศให้ได้รับชมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตลาดลานโพนาเกลือ มาถึงตลาดแล้ว มาถึงตลาดลานโพก็ มีซีฟู้ดแหละพี่น้อง ปลาหมึกย่างขายด้วยเด้อปลาหมึกย่างน่ากินมากสดๆเลยนะเนี่ย ตลาดก็เหมือนตลาดทั่วไปนะพี่น้อง Food market ดีกว่า <laughs> ออกมาดู seafood market ดีกว่า เนี่ยเขาก็มีหมึกสด <laughs> seafood market ดีกว่าเขาก็จะมีปูสดๆขายแบบเนี้ย เขาก็จะมาซื้อเนี่ยราคาก็โอเค ปูสดสด ดูเอาเด้อพี่น้อง โอ้ตลาดใหญ่ขึ้นเยอะ โอ้ซีฟู้ดทั้งแถบเลยพี่น้อง โหสดสดสดมากเลยอ่ะ โอ้ย เยอะมาก หอยนางรม คือเยอะมาก อะไรแนว ซื้ออะไรนะ
งบมีแค่ 300ซื้อพริกมากับเขาจะยุ่งไหม
เพื่อน นี่ เขาไปซื้อข้างใน แล้วก็เขาก็รับจ้างย่าง
เนี่ยก็ซื้อตรงเนี้ยใกล้ๆง่ายๆ
เพื่อนอยากได้รูป
เพื่ออยากได้ลูก
พี่น้อง นานๆทีเข้าตลาดโอ้ยเหนื่อยมาสั่นพี่น้องเลย <laughs> ไม่ได้มาช้อปปิ้งแบบนี้นานมากแล้วเด้อพี่น้องเลย เหนื่อยเหนื่อยได้มาหลายอย่างอยู่พี่น้อง ออกมาจากนาเกลือพี่น้อง เดินทาง มา นาเกลือซอย16เด้อ ตามไปเลยจ้าเนี่ยเข้าก็สะดวกสบายอยู่พี่น้อง ก็เลี้ยวตรงโรงเรียนเด้อพี่น้องก็ขับตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หลงพี่น้องไม่หลงมาไม่ยากเด้อตามมาเด้อจ้า ถึงแล้วจ้า Bamboo Beach จ้าตรงนี้เด้อพี่น้อง เนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะ
ต้องถ่ายรูปเอาไว้
โอเค Bamboo Beach โอเค ทางเข้าก็จะเป็นแบบลูกทุ่งเลยพี่น้อง เนี่ย แบบธรรมชาติยังอยู่อีกเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมพี่น้องเนี่ยคือทางเขาอีหลีตัวนี้ ใครจะไปรู้ว่ามีทะเลชายหาดที่สวยงามซ่อนอยู่พี่น้องเนี่ยทางเข้า <laughs> ทางเข้า
ที่มาเที่ยวร้านที่โรง
ทางเข้าแบบ
กุ้ง
สุดยอดเลยอะเห็นไหมนี่
น้ำก็ไม่ท่วมกุ้งมา
ไม้ร่มรื่นต้นไม้แบบ
ยายไอ้ตรงเนี้ยยายแพ็คผมมาเจอต่อไอ้พุทธนะ
ดึกดำบรรพ์เลยนะ อันดับแรกเราก็จะ มันยังเป็นแบบเหมือนบ้านนอกเนาะพี่น้องแต่ก็ใครจะไปรู้เนาะว่าชายหาดสวยงามขนาดไหน ถึงแล้วพี่น้อง ตามยายแมวไป ดู เหมือนเดิมพี่น้องแต่วันนี้จะอยู่ถึงกลางคืนนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันเร็วจังเลยเมื่อวานนี้ก็มาเดียว อากาศเย็นสบาย เหมือนเดิม เพื่อนอยากได้รูปพี่น้องรูปตอนกิน
มากินทำลูก
แมวจะกินหอย
แจ๋วมันก็นึกถึงนะมันบอกพี่หมูแกงคั่วสับปะรดใส่หอยอย่างเงี้ย
ยายแมวไม่ได้มาถ่ายฝั่งทางนี้เลยเนาะ เขาจะมี โชว์ไฟนะพี่น้องยายแมวก็จะถ่ายไปให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้กำลังจะมืดเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายแมวจะถ่ายตะวันตกดินให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามมากเลยจ้า Sunset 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 พี่น้อง <laughs> ตะวันตกดินพี่น้องกัน
แล้วใช่เราจะ
แล้วตอนเนี้ยแขกก็เริ่มเยอะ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 เริ่มทยอยมาเยอะเยอะต้องมีจองโต๊ะนะพี่น้อง ต้องมีจองโต๊ะนะ ก็บอก <laughs> สวยพี่น้อง ถอดแว่นมั่งอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวจะว่ายายแมว ตาบอดสี <laughs> สวยอ่ะพี่น้องอยากเก็บภาพบรรยากาศให้ได้รับชมอ่ะพี่น้องมันสวยจริงๆเด้อ สวยไหมเนี่ยสวยมาก อ่ะสองสาว ชายทะเล
ยิ้มเหมือนคน ฉันยิ้มเก่งไม่ยิ้มไม่เก่งเหมือนเธอเธอมัน ยิ้มเก่งซะละ ฉันเลยยิ้มไม่เห็น
ประมาณกี่โมง กี่โมงละ
17:40
17:40 ตกจริงพี่น้องตอนนี้ตกจริงๆแล้วตะวันเริ่มตกดินละ สวยงามจ้ะพี่น้อง สวยอะเริ่มมืดแล้ว สวยงามสวยงาม bye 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 จ้า บังภูเขาอะเนาะ <laughs> บังภูเขาอะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ตะวันตกดินสวยงาม bye bye ค่ะ See you tomorrow นะคะ bye bye หายไปแล้ว สวยงามมากเลยค่ะทุกคน มืดไปแล้ว ให้ดูภาพบรรยากาศเลยเด้อตอนเนี้ย นี่คนก็กำลัง เยอะเลยค่ะทุกคน คนเยอะนะคะตอนนี้ ยายแมวก็จะขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ ให้ฝรั่งก็เดินไปก่อนพี่น้อง บรรยากาศ คนเขาก็เริ่มจองโต๊ะกันเด้อ เขากำลังจัดอาหารกันแล้ว ครัวก็เริ่มยุ่งกันละ นี่ถ้าคนไม่พอเสิร์ฟเราต้องช่วยเขาเสิร์ฟไหมเนี่ย <laughs> standby คอยช่วยเสิร์ฟ
ไม่เสิร์ฟเดี๋ยวไปแย่งงานเด็ก ดูก่อนว่าเขาจัดเป็นเซตเอาไว้แล้ว
ใช่ ถ้าคนไม่พอเนี่ยพวกเราต้องเป็นพนักงานเสริมนะเนี่ย เจ้าของร้านเสิร์ฟเองอะ ข้างในก็เร่งมือกันใหญ่ ตอนกลางคืนก็สวยไปอีกแบบเนาะพี่น้องเนาะ ตอนกลางคืนก็สวยไปอีกแบบนะเนี่ย ไหนดูสิ ที่ถ่ายรูปตอนกลางคืนเมื่อวานนี้ไหนลองมาถ่ายสิสวยไหมเนี่ย อุ้ยสวยเลยอ่ะพี่น้องสวยมากเลย ลืมถ่ายต้นไม้ไผ่พี่น้อง เนี่ยชื่อเขาเลยนะ Bamboo Beach เนี่ยก็คือต้นไม้ไผ่เด้อพี่น้องเด้อถ้าใครยังไม่รู้ก็บอกไป ถ้าคนไหนรู้แล้วก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคนพายเรือเห็นไหมนะตัวนิดนึงเออ
นู่นน่ะนะ มันก็ไกลน่ะ ก็มืดๆก็สวยออกวิวแบบมืดๆน่ะเวลาก็ส่งโพสต์ได้
ก็ใช่ไง ใช่เขาพายเรือเห็นไหมนะ
แหวกไปซูนไป
มองไม่เห็นเลยตอนนี้เออ
เออก็ไม่เห็นแล้วแฮไปไกลๆแล้วไม่เห็นนะเห็นเป็นตัวจิ๋วน่ะเห็นแล้วน่ะแหวกเข้าไป
เห็นละเห็นละ นี่คนพายเรือ
เออดึงเข้ามา แมวทำเป็นเนี่ย เข้ามาอยู่ใกล้ตัวเธอเลยเห็นไหมน่ะ
อืมใช่คนพายเรือ
เออสวยหรอก
มีเสน่ห์ของเขาเนาะตอนกลางคืนก็สวยแบบตอนกลางคืนเนาะ แนวเอาเดินร้องเพลงเต้นระบำมาด้วยลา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  เราน่าจะมานั่งตรงนี้เนาะ น่านั่งนะเนี่ยหนูชอบอย่างนี้นะนั่งแบบอย่างเงี้ย คือเขาเริ่มจะโชว์ไฟแล้วพี่น้อง เขาจะโชว์ไฟ พร้อมเตรียมพร้อม
กินไม่หมดก็เอากลับ มาเที่ยวเนี่ยมาเที่ยว
เตรียมกล้องเอานี่เห็นไหมมาแล้วแสงไฟ
ว้าว
ว้าวร้อนมาถึงเราเลยอะ
อุ้ย ที่หายกูก็ไม่เอาแล้วว่าเดี๋ยว พอมันชูนะ
โอ้ยมันไม่เสียวขนาดนั้นเจแนล
ร้อนนะ วาบเลยอ่ะ โอ้ ไม่เอาละ โอ้
เหม็นน้ำมันเนาะ
เออ เก่งว่ะ
เหม็นน้ำมันอะ
เราไม่เอานะ
เหมือนไอ้ขวดจำได้ไหม เหมือนเพื่อนลูกชายเราอะ เออ ปาติโท โอ้โหโชว์ไฟ โชว์ไฟชายหาด <laughs> อดัมเธอว่าเหมือนในขวดไหมอดัม <laughs> คิดว่าเหมือนในขวดเลยอดัม น่ากลัวอยู่นะ
เวลาเข้าวิดีโอก็สวยนะเข้า
อ้าวตบมือ โอ้ เสียวสันหลัง
10 บาทเดี๋ยวนะที่ดูตอนนี้เนาะ ตักขี้มาให้ได้เถอะ
โอ้ยร้อนอยู่นะ ยายแมวต้องยืนไกลๆมันร้อนอยู่เด้อ <laughs> เหม็นน้ำมันด้วยพี่น้อง
เลยเหรอ แค่10 นาที มันมืดเร็วไง ไอ้นี่เพิ่งเวลาแบงค์แม่10เองนะนี่ก็คือเวลาที่เนี่ยตอนนี้คือเวลาที่ซ้อมเข้าไปรับแม่ รอก่อนได้เลยนอนกันก่อนไปแม่เดี๋ยวดูอันนี้เสือเลย ง่วงแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวถ้าพี่เขาจบแล้ว ไปมอป้าก่อนป้าก่อน
น่าหวาดเสียว อ๋อ
ยายทำให้ มันมืดแล้วลูก
กลัวพี่ไม่ได้คลิปสวยบอกว่า <laughs> เดี๋ยวจะมีตัวใหญ่มาสั่นพี่น้อง <laughs> กลัวพี่ไม่ได้ภาพสวย
อ่า
อ้าว
ดึงไว้ด้วยครับมือหนึ่ง
นี่นี่นี่ นี่ยายแมวดึงด้วยดู พี่น้อง ยายแมวโชว์จ้า มันจะไหลมาหาพี่ไหมเนี่ย ใจกล้ามากเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวโชว์ใหญ่แล้วพี่น้องตอนนี้กำลัง ลงไปเหมือนเดิม เขาบอกว่าจะมีโชว์ใหญ่พี่น้องสุดท้ายโชว์ใหญ่ อยากให้พี่น้องได้เห็นนะเนาะ ก็ต้องทนเหม็นนิดนึงเนาะพี่น้อง นั่งรอทั้งวัน ว้าวสวยสวยว้าวว้าวว้าว ว้าว โอเคจ้าพี่น้องยายแมวก็จะขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อยายแมวกันเลยจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เลยจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้ารักมากมายทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะและสวัสดีค่ะ